มาอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูก่อน นี่ ตรงแจกนี่ไม่ใช่ครับผมนี่อยู่เว้า อยู่วางกลางนี่เลย ตรงก็หมวกเลยเนี่ยหมวกเว้ามาเนี่ย หนึ่ง สอง เว้ามาสาม สามลอน แวะก่อนครับผม ตรงไหมนี่ดูได้ นี่ ร้อนใหญ่หนา ตาลไข่ครับ ตอนที่สองตรงไหมนี่ตรงนี่ ข้างรั้วเลยครับผม แดดกำลัง ล่มลมกำลังตก ตอนนี้ไว้แกงครับ กินเองอ่อนๆเลย มีหลายวิธีที่ปอกครับผม ช่างมีด ไม่ได้ฉลับไม่ได้เลย ต้องฟันให้ตรงเลยครับผม ฉลับไม่ได้ฉลับเสียของ แบบฝีมือเลย ไม่มั่นใจแหวะเลย มีดไม่ได้ผลด้วยครับ แต่ก็ยังได้กินครับผม นี่เหมือนที่น้องๆที่ว่าคอมเมนต์มาครับผม ที่ว่า ลูกเป็นชั่วโมง แวะก่อนครับ แบบฝันหา หาจุดไม่ถูกครับ ถ้าฝันไม่ถูกไหนตาลก็ เละ หาแนวไม่เจอ ถนอมครับผม ถนอมรอน เริ่มเป็นขี้ตะไคร่แล้วฝนลงอ่ะ นี่ครับ ถนอมรอน หัวนี่ไว้แกงครับผม นี่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ